กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ August Gamer นะครับ วันนี้ผมก็สุ่มทีมมา ดันแรงนะครับ รีวิวชุดใหม่ด้วยนะครับ นี่ครับชุดใหม่เดี๋ยวผมให้ดูนะหน้าตาเป็นประมาณไหน ชุดใหม่มันมีหมวกท้าข้างหลังมันเท่ดีครับแต่ก่อนอื่นผมขอฟาร์มของก่อนเลย ลงแรงนะครับอันนี้ลงแรง ถ้ามีเสียงลมหรือเสียงใครพูดก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่เจอปืนอะไรเลยอะนะครับ ผมต้องฟาร์มของไปแป๊บ เฮ้ยอย่า ลงแรง 44ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปไล่ทำเลยนะครับ ที่ถ้ามันมีเจมันไม่มีปืนแบบคนเลยเนาะครับ โอ้ ปืนขอปืน นี่มีปืนปะโอ้ยไม่มีอีก แล้วข้าจะขึ้นไปทำไม งั้นน่าจะมีอยู่นะ มาแล้ว ขอปืนหน่อย เกลือมากมี M500 กับปืนพก ขนาดเพื่อนยังบอกว่า M500 มีแต่ M500 ไม่มีปืนอะไรเลย เพื่อนบอกว่าขอไปฟาร์มบีก่อนนะเราจะปิดไมค์เราจะปิดเพื่อนก่อนเรารำคาญ ในป้อมน่าจะมีนะ ป้อม เฮ้ยสวยสวย SKS อุ้ยสวยสวยสวย เราขอฟาร์มของก่อนแป๊บนึงนะเพื่อน M500 โดนลงแป๊บ เฮ้ยยังไงป้อมอีกหนึ่งก็มีครับท่านผู้ชม ฟาร์มต่อไปแหลก รีบวิ่งแล้วไม่รอแล้ว ผมว่าไปแถวๆนี้มันน่าจะไม่มีคนหรอกมั้ง ไม่มีคน ไม่มีคน M8 เอ้ยสวยสวย ป้อมป้อมท่านผู้ชมป้อม ปืนอะไรบ้างเนี่ยป้อม ดีจัดเอ้ยคนจริง จะยิงเหรอจะท้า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 เหรอล้มครับ ผมเนี่ยละอาชาตัวเอ้ยมันจะตะเอ้ยเพื่อนมันเพื่อนมัน ไม่นะเพื่อนมันเพื่อนมัน โอ้ยมันมาเพื่อนมันจะชุบกันเอ้ยนี่ไงไม่ให้ชุบหรอก เก็บศูนย์แป๊บ เพื่อนมาช่วยหน่อยยิงเรียกให้เพื่อนมาช่วยนะครับ สูตรอย่างนี้แหละครับ สูตรยิงเรียกให้เพื่อนมาช่วยพอดีเลยกระสุน M500 ผมเยอะ จังหวะนี้ พ่อหนุ่มนั้นจะทำไงครับ พ่อหนุ่ม ออกมาโผล่มาให้ข้ายิงหน่อยซะเถอะ นั่นนายเล่นปืนอะไร ลงที่นี่ ไม่เห็นจะตึงเลย นี่ไงนี่ไง ไม่เห็นตึงเลย ไหนอะ นายอยู่ไหนโผล่หัวมา โผล่มาเดี๋ยวนี้โผล่มาเดี๋ยว มันฉันจับแกได้ ยิงเรียกให้เพื่อนมาช่วยแป๊บ M500 ถือ M500 สิทำไมเราไม่ถือ M500 ล้มแล้ว เอ้ยพันยากร อโลกด้วยอโลก มันจะวิ่งหากันเหรอ ยิงสกัดมันก่อนเท่านั้นนะ ยิงสกัดให้มันเจ็บๆ51เจ็บหน้านั่น ยิงเรียกให้เพื่อนมาช่วยแป๊บ M500 สิ ดีไหม ดีไหมเนาะ อุ้ยมันชุบกันเรียบร้อยเพื่อน เพื่อนมาช่วยหน่อยนี่ดีดีกว่า M500 ยิงเรียกมัน ให้เพื่อนมาช่วย ตายแล้วไงเพื่อนยังไม่มาอีก อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ อุ้ย ว้ายกูว่าเสียงอะไรของกู อุ้ยสวยเพื่อนสวยสวยเราซ้ำให้ สวยเพื่อน เพื่อนมันอยู่หลังห้องน้ำเพื่อน หลังห้องน้ำหลังห้องน้ำ โถมเลยโถมเลย โดดลงไปเลยแล้วกันโดดลงไป โดดลงไปเลยไปแล้วไม่รอแล้วฟาร์มของ เจอปืนดีกว่านะ ฟาร์มเอฟ ได้คิวเดียว เพื่อนล่อไปทั้ง2คิว เฮ้ยนี่ไง เฮ้ย SVD อุ้ยปืนใจโปรดที่กูกล้าหาญมา อยากได้มานานแล้ว อยากได้ M500 ทิ้งไปกระสุนด้วย อุ้ยผมรวยกระสุน AR คุณผู้ชม หมดแล้ว งั้นเราก็ไปฟาร์มที่อื่น โอ้ทำไมหมดเร็วจัง กระสุน300กว่าน่ะ อิ่มครับ เพื่อนจะไปไหนอะ ไม่รอเราหน่อยหรือ อุ๊ย โดนมาทำไม เราไม่ให้นายมานะโดน เฮ้ยยังไงเพื่อนขวามือเพื่อนขวามืออยู่ขวามือเพื่อนเอามันเลยดีไหม อ๋อเพื่อนบอกเอาเลยครับ จัดไป เรามาค่ะ เพื่อนบอกเอาเลย ลงหลังนะเพื่อน เข้าบ้านไปดูแป๊บ มันอยู่ไหนอ๋ออยู่ตรงนั้นเหรอไอวอชิบะใหม่เหรอ นี่นายจะมารีวิวของเหรอ นายจะมารีวิวของเหรอ ฉันไม่ให้รีวิวหรอก จะต้องทำลายนายด้วย ผมจะไหวไหมเนี่ย โอ้ยออกแป๊บเอ้ยอีหลังเพื่อนหลัง เพื่อนหลังเดี๋ยวเราไปป้องกันหลังให้นะเพื่อนนั้น เรามาข้างหลังแล้วเพื่อน เราสลับข้างหลังก่อนข้างหน้าอย่าเพิ่งบุกเลย มันเล่นไอ้นี่ อยู่ไหนอยู่รั้วเหรอโอเค เดี๋ยวอ้อมให้ เฮ้ยเมื่อกี้เจอยา โทษทีฟาร์มของก่อนนะเพื่อน อยู่ไหนอะ เพื่อนบุกมาแล้วไม่เจอก็แปลว่าอยู่ลงรถแต่สิ ลงรถใช่ไหม จริงด้วยลงรถเอ้ยเพื่อนล้มแล้ว ผมต้องรีบเข้าไปช่วย มันน่าจะไปทางซ้ายแล้วนะ ไม่เหรอ ก็มีแต่ขวาอย่างเดียวใช่ไหม เพื่อนอย่าเพิ่งล้มเพื่อน เรามาช่วยแล้ว มาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยแล้ว เฮ้ยไม่มีไอ้วอตายแล้ว โอเคเสร็จแล้วรีบฟาร์มของเลยมาชุบแล้วเพื่อน <laughs> โทษทีเพื่อนเราฟาร์มของก่อน เพื่อนนายชุบแล้ว SVD ใครจะเล่น โอ้มือใครก็ <laughs> พากเสียงอะไรวะเนี่ย เพื่อนเราก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เจอเลยซองมันก็เล่น MP5 ไปเนี่ย ทิ้งไป จนกระสุน SMG แต่รวยกระสุน AR ครับ เพื่อนจะไปไหนเพื่อนเอ้ยคาตานะลองฟันดิ อันนี้ปะ ฟันใช่ปะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เปลี่ยนอันเก่าดีกว่า อันเก่าน่าจะพาเราได้ที่หนึ่งนะ ดึงดังดึงดังดึงดังAR SMG นี่ผมจะทิ้งกระสุน AR โชว์เลยนะครับ โอ้โห โอ้ย มันน่าจะมีคนแคมป์ ใครอยากให้ผม ทำการยิงคนแคมป์อยู่ข้างบนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง3ไลค์นะครับ ผมต้องฟาร์มของก่อนแป๊บนึง ขอฟาร์มของก่อนนะ จะไปได้เรื่อยๆลูก ดูดิท่านผู้ชมครับเพื่อนเขาเล่น MP อ่ะเขาเล่นรูดโคตรแรง ผมน่าจะเล่น MP ตามดีไหม เพื่อนๆช่วยคิดหน่อยครับ ดูดิครับผมอยากได้ MP เหมือนเขาอะครับ อันนั้นผมเล่น MP ก็ได้ มันน่าจะแรงอ่ะชุดใหม่ครับแอคหนึ่งทีครับ นับรีวิวชุดใหม่นะครับ ไม่ได้รีวิวมานานผมก็จะเป็นแบบผักเปียหน่อยนะครับ มือข้างขวาก็จะเป็นหุ่นยนต์เหล็กนะครับ เกิบหรือว่ารองเกิบหรือว่ารองเท้านะครับก็จะ เป็นแบบเหมือนรองเท้าแบบลุยขี้วัวครับ กางเกงก็แบบเหมือนกางเกงออก เหมือนกางเกงวิ่งนะครับ เฮ้ยซ้ำสมให้เพื่อนแล้วกันถ้ามันยิงล้ม สวยเพื่อนสวย มันเหมือนอนาคตเลยนะครับ GM บอกว่ามันเอ้ย ยิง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  มันเหมือนอนาคตนะครับ GM บอกนะผมไม่รู้นะ GM บอกแค่นี้ เอ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งตาย ยังไงเราจะยิงช่วยยิงช่วย ไม่ทันเหรอ เราโถมเลยละกัน โถมเลยละกัน เอามันเลยเพื่อนเอามันเลย เอามันเลยเพื่อน ยิงซ้ำให้ โอเคเพื่อน นายทำไมเก่งจัง โยนระเบิดไปทำไมเพื่อนขอเพิ่มเสียงเกมหน่อยนะครับ อุ้ยไอวอลแตกพอดี ฟาร์มไหนเพื่อน เฮ้ยเจมีพอดีเล่นดีไหมเดี๋ยวเขาทีมบีเล่นเลยละกัน มีของมาพอดีเลย พอดีพอดี อยากได้ชุดโกจีมันน่ายัก อ้าว กระสุน SM ต่อเลย โดดออกหน้าต่างดีไหม มันซ่อนได้ไหมไม่ได้ มันน่าจะอยู่แถว นี้มีไหมมีอีกไหม เฮ้ยไอ้วัวเพื่อน ขอดิ อยากได้ แล้วต้องวิ่งขบวน เพื่อนจะพาเราไปไหนอีกเราไม่ไป ฟาร์มมันมีตอนไหนอ๋อตอนที่เรายิง โอเค เจอสองตัวใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่นะแต่เราไม่เอา เล่นปืนรูด ดีไหมเนี่ยไม่ดีหรอกออนเก่าเผื่อจะชนะ เหลืออยู่สองคนเอง จะชนะไหมเนี่ย ที่โล่งโจ้งซะด้วย เฮ้ย เมื่อกี้ คนข้างหน้าเพื่อนคนข้างหน้า โอ๊ยเพื่อนเดี๋ยวเราอ่านวงให้ก่อนแป๊บนึง เราอ่านวงให้ก่อน เขามาทำอะไรคนดู เฮ้ยผมกลัวโดนยิงเอาผมถอยไปที่เดิมดีกว่า เขายิงยัง เพื่อนออกขวาผมก็ออกขวาด้วยนั้น ออกขวาด้วยเพื่อน ยาวๆครับไม่ต้องทำอะไรหรอกครับตอนนี้ ต้องวิ่งเข้าวงก่อนนะครับ เพื่อนบอก เฮ้ย เป็นไรเพื่อน เฮ้ยเพื่อนบอกว่าข้างหน้าเหรอ ไหนอะ อ๋อนั่นไงต้นไม้ต้นไม้เจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวเราอ้อมให้นะเพื่อน เราจะย่อมอ้อมซ้ำศพมันให้ ถ้าผมเป็นหวัดก็ขออภัยกันด้วยนะครับ เพื่อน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 ระวังนะเพื่อน ไหนอะนั่นไงนั่นไง ทำศพให้44เหรอ44 43แตกแล้วเพื่อนโอเค ต้องเข้าชาร์จแล้ว เฮ้ยใช่อันนั้นเป็นไอวอลป่ะน่ะ โอ้ยไม่ใช่เป็นรถโอ้ย เห็ดก็มี เดี๋ยวค่ะอะไรนี่ไปก่อนนะ ผมว่าผมได้ที่หนึ่งไหม ไปก่อนแล้ว ขึ้นป้อมแล้วเพื่อนรอก่อน ยังไม่ทันขึ้นเลย ฮะนี่นายตั้งกับดักระเบิดไว้เหรอ โอ้ไม่นะ พระเจ้า ใครเป็นคนตั้งเอ้ยไปช่วยเพื่อนก่อน อยู่ไหนอะ ไหนเนาะ สวยเพื่อนสวย เอ้าคนได้ยิงเหรอ เขาเห็นได้ยังไง เหลือ 5 6 7 8 9 10 11เหลือ7คนนะครับ จะไหวไหมเนี่ย เหลือ7คนเวส4เหลือ6คนแล้วครับ เราต้องเหลือ8เพิ่มเสียงเกมหน่อยนะครับ เสียงเกมเพิ่มได้ โอเค เฮ้ยเพื่อนคนเหรอ ใจเย็นเพื่อนเฮ้ยชนะ ผมว่าผมชนะไหม ติโคกาอาติโดยเต เหลืออีก โอ้ยเหลืออีกหนึ่งตีกับ เหลืออีกหนึ่งตีกับหนึ่งคนนะครับ เอากระสุน SMG แป๊บSMG ไอ้กอซี เอายาออกดีไหมยาเยอะเกิน เอายาออก ไปเลยกระสุน SMG โอเคพอดีแล้ว ที่เหลือเราก็ เดินเกมตามสบาย ตามเพื่อนเราเราจะได้ชัยชนะ ไม่ใช้ดีกว่าใช้ไม่เป็น ทิ้ง มีอะไรเพื่อนเอ้ยเรียบเกาะเหรออ๋อครับเอ้ยอยากได้ แล้วมันอยู่ไหน เรากลัวมันยิงเรา รีวิวชุดใหม่จริงปะเนี่ยไม่จริงครับ มันอยู่ไสวะ เพื่อนมันอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยล่างเพื่อนล่างล่าง สวยเพื่อนสวย อยู่ไหนอีกล่ะทีนี้ เอ้ยนั่นไง เพื่อนยังไม่เห็นอีกเหรอ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนขวามือเพื่อน เมื่อกี้มันติดกับดักระเบิดเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนอยู่ตรงนี้เพื่อนอยู่ตรงนี้ อธิบายให้เพื่อนฟังนะครับเพื่อนจะได้รู้ว่าอยู่บนป้อมนะครับ เพื่อนจะได้เข้าชาร์จไปเลย เพื่อนเร็วเร็วเพื่อนบาเลตช่วยเพื่อนหน่อยบาเลต เอามันเลยเพื่อนเอามันเลย เอามันเลยเพื่อนเอามันเลย เอามันเลย เอามันเลยเพื่อน เจ็บนั่นน่ะโดนบาเลต1 เม็ด เอามันเลยเพื่อนเอ้ยจะยิงเอายิงไม่ทัน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่แจ้งเตือนเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับ